แล้วจังหวะนี้เราก็โดดเข้าไปกลางดงเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โดนล็อกกดดาบใหม่นะครับ แล้วก็ปาดมาสองนะครับ เรียบร้อยครับ ปาดสองสยองขวัญจังหวะนี้ช็อกเข้าไปนะครับ ซานิสตี dark อยู่นะครับ จังหวะนี้ก็ปาดคู่ไปดีครับ เรียบร้อยนะครับ แต่จังหวะนี้เซนติเทียเข้ามาแบบนี้ก็เสร็จดีครับ ตีธรรมดาก็ตายนะครับ วันนี้ช็อกเข้าไปโดนซานิส ปาดกิลเดอร์ตามมาอีกตัวนะครับ แล้วเซนติเทียเข้ามาแบบนี้ก็ตีธรรมดาไปดีครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว อาร์ วี อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Maloch offlane นะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะครับ สำหรับพี่ๆที่กดติดตามแล้วผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ จังหวะนี้เราก็มาเล่น Maloch offlane นะครับ มาชนเลนกับสานิตนะครับ ปาดไปหนึ่งทีครับ ปาดตามไปอีกหนึ่งทีนะครับ Maloch ช่วงนี้แรงมากนะครับ ปาดทีนี้สะดุ้งเลยนะครับ นี่ขนาดต้นเกมนะครับเนี่ย ปาดไปดีครับแปดร้อยกว่านะครับ ปาดทีนี้แทบหลับนะครับ ปาดไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วสานิตเดินให้ปาดแบบนี้ก็สวยดีครับ จังหวะนี้ก็เคลียร์คีปไปครับ ลบพุ่มนะครับ ลบพุ่ม เราสานิตออกมาให้ปาดนะครับ สงสัย warp กลับบ้านไปเลยนะครับ เรามาตีมังกรเล็กดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เก็บเงินไปเรื่อยๆครับ เข้ามาแบบนี้ก็ปาดไปดีครับ อืมทำเล่นไปนะครับ ตานิดแพทนี้ก็แรงนะครับ อย่าประมาทนะครับ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ ตานิดเนี่ย ดูด อืมเกือบโดนปาด ปาดไปดีครับ ปาดแล้วต้องถอยนะครับ เราไม่มี skill นี่นะครับ กลับมาเอาเลือดก่อนครับ แล้วจังหวะนี้ก็ช็อกไปดีครับ ดูแล้วก็ปาดนะครับ พันกว่านะครับ ปาดทีละพันหนึ่งเลยนะครับ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยแล้วนะครับ นี่ขนาดต้นเกมนะครับ เนี่ยท้ายเกมมีสะดุ้งครับ ปาดไม่โดนนะครับ เข้ามาแบบนี้ก็ดูดแล้วก็ปาดดีครับ ว่าแล้วทำไมห้าวแท้มีเพื่อนนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องอยู่ในป้อมนะครับ ฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนมาแก๊งนะครับ เราก็ต้องปาดสานิตไปแบบนี้นะครับ อย่าไปบวกตรงๆนะครับ เดี๋ยว ดูแล้วจังหวะนี้ช็อกว่าวนะครับ แล้วปาดโดนนะครับ จังหวะนี้ก็ flicker ออกนะครับ ปาดไปหนึ่งทีไม่โดนก็เรียบร้อยครับ ตายโง่อีกแล้วนะครับช็อตนี้ ไม่เห็นเซนติเทียมานะครับ แล้วพิกซี่เก็บ double kill มาจังหวะนี้ก็สวยดีครับ วันนี้เกมนี้เพื่อนเราก็เล่นดีด้วยนะครับ วันนี้ซินนิเทียก็จะเอาป้อมนะครับ ต้องรีบไปกัน นี่ต้นเกมซินนิเทียดันป้อมไวมากนะครับ เกือบแตกเลยครับ ถ้าจะเอาป้อมเรานะครับ วันนี้สานีมังกรเล็กอยู่ปาดเกือบหลาดได้นะครับ แต่ไม่ได้ เน้นทำทำเลนนะครับ แต่จังหวะนี้เข้ามาสองนะครับ ปาดไปดิ อืม มาสองจะเอาเราให้ได้เลยนะครับ พยายามอยู่ในป้อมไว้นะครับ เรารู้ว่าฝั่งตรงข้ามมีสองตัวเราก็สู้ไม่ไหวนะครับ ต้นเกม ปาดดีครับ อืมตอนนี้จะวิ่งมาทุบเรานะครับ อืม จังหวะนี้มัน ห้าวจริงๆเลยนะครับสองตัวนี้ เดี๋ยวคลิปไปก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ วันนี้เดินเช็คมังกรนะครับ แล้วซานิสตีอยู่แบบนี้ก็ รอจังหวะแป๊บนึงครับ เรารอจังหวะมังกรเลื่อนน้อยครับ แล้วก็โดดเข้าไปแบบนี้ครับ สวยครับจังหวะนี้ปาดไปดีครับ แต่ปาดทีนี้ก็ได้ทั้งมังกรได้ทั้งซานิสเลยครับ สวยจัดครับช็อตนี้ สินเทียจะเอาป้อม อืมแตกจนได้นะครับ มัวแต่ไปดูมังกรนะครับ วันนี้เราก็มาทำเลนนะครับ เราจะเอาป้อมบนคืนครับ แล้วเจนิเทียเข้ามาก็ ปาดดีครับ ครึ่งรอดครับ อืม เสียดายนะครับ เราไม่มีอันติ แล้วเพื่อนมาแบบนี้ก็สวยดีครับ เข้าไปหาเซนิเทียครับ ดูปาดวาลไปนะครับ ถอยนะครับ ปาดวาลแล้วต้องถอยเลยครับ กด skill ผิดทางนะครับ เมื่อกี้นี้เติ้ลเลยครับ อืมเซนิเทียมันห้าวจริงครับ ปาด ปาดเป้าอีกแล้วนะครับ สองทีติดติด ช็อตนี้เพื่อนเรามารับนะครับ รับแบบนี้ก็สวยดีครับ ดูปาดตีธรรมดาแตกไปดีครับ แล้วซานิสยืนแหลมแบบนี้ก็ อืม เกือบไปนะครับ เกือบไปช็อตนี้ ช็อกเข้าไปในป้อมเลยครับช็อตนี้ดูแล้วก็ปาด สองพันหนึ่งนะครับ ปาดที แรงแล้วนะครับ เราเริ่มแรงแล้ว ปาดเสร็จไปเลยนะครับ ตัวแตกครับ มาลอดแผ่นนี้แรงจริงนะครับ มาลอดมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ ปาดทีนี้ครึ่งหลอด เป็นไงครับ ทีปาดทีครึ่งหลอด ตีธรรมดาไปครับ จังหวะนี้ แล้วคิกซี่ได้ double kill ไปนะครับ สวยเลยครับ จังหวะนี้ flicker ปาด อืมเสียดายนะครับ ปาดสองนะครับช็อกไปแบบนี้ก็ได้ตานิดมาหนึ่งตัวนะครับตามด้วยกิลเดอร์ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ double kill วันนี้ก็เคลียร์ creep ครับ วันนี้เราปาดแรงจัดๆเลยนะครับ แล้วอิลูเมีย ulti ลงมาแบบนี้หลบไม่ทันเลยนะครับ หัวแทบแตกนะครับจังหวะนี้ จังหวะนี้เราจะเอาป้อมกลางนะครับ เสียดายฝั่งตรงข้ามมานะครับ เอาปาดบับฟ้าเพื่อนมานะครับ วันนี้ตินิเทียเข้ามาก็ปาดไปดีครับปาดไม่โดนก็ตีธรรมดาก็ได้ครับตีธรรมดาเสร็จไปดีครับ มีโลกช่วยยิงด้วยนะครับถึงแรงนะครับ วันนี้ก็ไปทำเลนกลางนะครับ ช็อกไปเลยครับ เราไม่ต้องเสียดาย ulti ครับเพราะเราไม่ตัวเรามันไม่ต้องใช้มานานนะครับแล้วเรามี buff ฟ้าช่วยลด cooldown ด้วยนะครับ เนี่ยเราต้องกลับบ้านอยู่แล้วเราก็ ulti ไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ มาครับเลือดพร้อม จังหวะนี้พร้อมบวกจัดๆเลยนะครับ แล้วเพื่อนบวกกันแบบนี้เราช็อกไปว่าวนะครับจังหวะนี้โดนคิวเดอร์ล็อกอีกนะครับเกือบตายครับกดดาบใหม่ปาดสองสยองฟันไปดีครับ ปาดได้แล้วก็ถอยออกมารอดออกมาได้ไงไม่รู้ครับช็อตนี้ฟุกจัดเลยนะครับ นึกว่าไม่รอดแล้วนะครับโดนกิลเดอร์ล็อกขาเมื่อกี้อยู่เลยนะครับ ต้อง warp กลับบ้านก่อนนะครับช็อตนี้แล้วเพื่อนโดนไล่แบบนี้ก็ปาดไปหนึ่งทีนะครับแหมจะไม่ช่วยก็ไม่ได้นะครับ แล้วจังหวะนี้ก็เพื่อนจะจบบ้านหรือยังไงครับกระโดดเข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับไม่โดนอะไร แล้วแบตจะหมดครับเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ จังหวะนี้แบตก็จะหมด เกมก็จะจบ จังหวะนี้ไม่รู้แบตจะหมดก่อนหรือว่าเกมจะจบก่อนนะครับ วาร์ปกลับบ้านนะครับช็อตนี้ บอกเพื่อนถอยก่อนครับอืมแล้ว เพื่อนโดนกวดมาแบบนี้ เราก็ไม่กล้าเข้านะครับเพราะว่าเราไม่มีเลือด ไม่กล้าเข้าไปเล่นเยอะนะครับ คอยเดินโซนช่วยเพื่อนไปนะครับปาดไปอีกหนึ่งทีนะครับ ไม่กล้าเล่นลึกนะครับเพราะเลือดน้อยเราก็จะกลับแต่เพื่อนก็จะบวกนะครับ แล้วโดนซานิทุบตายจนได้นะครับไม่ยอมกลับ หมดได้ห่วงเพื่อนนะครับช็อตนี้ ก็ฝากกดติดตามให้ช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ ก็เพิ่งทำคลิป ช่วงนี้ก็จะลงทุกวันเลยนะครับเล่นเกมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทำคลิปออกมาไม่ดีก็คอมเมนต์บอกได้นะครับติชมได้นะครับและจังหวะนี้ช็อกไปปาดไปสองนะครับ กดดาบนะครับ แล้วถอยออกมาปาดอีกทีนึงครับ สามพัน นะครับช็อตนี้ตอนนี้สะดุ้งหน้าไปดีครับปาดอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยนะครับ หัวแตกเลยครับแล้วอันนี้ปาดอีกหนึ่งที สามพันหนึ่ง นะครับ ปาดทีเกือบตายนะครับ ปาดไปอีกหนึ่งทีเสร็จไปเลยนะครับช็อตนี้ เรียบร้อยครับ สามพันหนึ่ง ทีละ สามพันหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามมีสะดุ้งนะครับ วันนี้ก็โดดเข้าไปแล้วอิลูเมียกลับบ้านไปแล้วนะครับ วันนี้ดูแล้วก็ ปาดอีกหนึ่งทีดีครับ เรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย เกมนี้ปาดหมันจัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับว่าเราทำไปได้เท่าไหร่นะครับเกมนี้ เกมนี้ก็ได้ดาวมาอีกหนึ่งดาวนะครับ นี่ rank ก็อยู่เพิ่งอยู่ Diamond นะครับเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ก็เล่นวันละไม่กี่เกมครับวันละสองสามเกมบางวันก็แค่เกมเดียวนะครับเกมนี้เราก็ได้ เอ็ม วี พี มานะครับ มาเราตอนนี้ก็ปาดโหดจัดนะครับ ก็กดไลค์ให้ทุกคนนะครับเกมนี้เพื่อนเล่นดีจัดๆเลยนะครับ ทีมเราดีก็เล่นง่ายนะครับเกมนี้สกอร์เราก็ทำไปสิบ ฆ่าไปสิบสายสอง assist เก้านะครับ ส่วน set item ก็ตาม set item แนะนำเลยนะครับ วันนี้ damage ก็ทำไป ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบเท่าคิกซี่เลยนะครับมากกว่าคิกซี่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับใครที่รับชมจนจบก็ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ